ลุงจันเขียว วันนี้เราก็มาไถมันลุงจันเขียว
นะคะ มาชิมดูซิหวานหรือเปล่า หอมค่ะ ตอนนี้นะคะลุงจันเขียวกำลังไถเพื่อเอามันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บมันกันค่ะวันนี้
ลุงจันเขียว วันนี้เราก็มาไถมันลุงจันเขียว
ดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้ำผึ้งพระจันทร์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเก็บ มันอะไรนะ
มันแก้วม่วง
มันแกวม่วงค่ะ ที่สวนลุงจันเขียวค่ะ วันนี้เราจะมากู้มันกันนะคะ ไปเก็บกันเลย <laughs> ไปเลยนะจ๊ะ
อันนี้ลุงอะไรครับ ไม่มีชื่อครับ ลุงไม่มีชื่อ แล้วคนขับมันคือใครครับเนี่ย นี่ลุงจันเขียวโหดมหึมา ลุงจันเขียวเขาเป็นขาโหดครับเขาไม่มีความนุ่มนวล เขาขุดดันไถถึก
มันเต็มก้นแล้วมาเอาว่าไปนี่นะ
ลุงจันเขียวไปไหนครับ จะไปไหนครับ ไปบขสเท่าไหร่ ไปบขสเท่าไหร่รถคันนี้ จะไปบขส เท่าไหร่ครับ จะไปบขสเอารถคันนี้ไป
ไปทำไมบขส
กลับบ้าน
โอ้ ค่ารถไม่แพงหรอก
เท่าไหร่ครับ
แต่ว่าค่าตัวน่ะแพง
ว้ายค่าตัวตัวเองเหรอ ตัวเองเหรอ อันนี้ใครครับเนี่ย
น้ำผึ้งพระจันทร์ค่ะ
น้ำผึ้งพระจันทร์ทำอะไรอีกแล้ว
เก็บมันแก้วม่วง
เอาไปทำอะไรครับ
ยังไม่รู้เมนูค่ะเก็บไปก่อน
ทำไมหัวมันเล็กจังอ่ะ นี่ก็แค่นี้นะครับ
นี่ไง
ตอนนี้แดดไม่มีแล้วดีจังเลย
เอ้ย นี่ไง
เขาเอาไปทอดขายอันนี้นะขอเลาะเอาจะเปิดหัว ทอด เขาใส่อาจารย์เหรียญนี้เม็ดไหนเนี่ย ประโยชน์ยังเลย นอกจากทอดกันยัง เขาทอดขาย
เป็น มันม่วงก็จะ
ม่วงสีม่วงเนี่ย มันม่วงมันม่วง อันนี้ก็จะไปอยู่สถานธรรมก็มีนะครับพวกมันพวกนี้ ไปส่งคุณน้ำ พอดีวันนี้ ทางอุดรก็มาเก็บมันช่วยแล้วเข้าล็อกพอดีแล้ว เข้าล็อก วันนี้พอดีพอดี พ่อจังไดเด้อ แต่มาบ่เห็น พ่อบ่เนี่ย
มันเยอะเกินลุงจันเขียว
ไม่เอาไปเผื่อผู้อื่นไหม ทำพันเผื่อเจ้าของ บ่มาก็ได้ครับ
เอา ทำไมพูดอย่างนั้นครับลุงจันเขียว
ไม่จะเอาไปให้คนอื่นนำ คนที่เขาเจ้าไม่ได้มา นี่แหละ ว่าจะเอาไปให้ญาติธรรมด้วย
อ๋อเหรอเขาชื่ออะไรบ้างญาติธรรม
ญาติธรรมนี่ก็หลายชื่อนะ
เช่นจันทานมีไหม
ลำธาร ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็มี
อ๋อ แล้วตรงไหนมันเป็นที่แมงกินแล้วแมงเราดูตรงไหนครับ
ถ้าแมงกินนะเราต้องชิมดูก่อนนะครับ
อ๋อต้องชิมเหรอครับขี้ดินจะไม่เต็มแข้วเหรอครับ
ถ้ามันจะรสขมๆ <laughs> นี่ฮะมันจะเป็นแมงอย่างนี้นะ
อ๋อแล้วก็ไม่ต้องเอาใช่ไหม
อย่างเงี้ย ก็นี่แมงอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าแมง
อ๋อแมงมันชื่ออะไรครับมีชื่อไหม
แมงก็เอื้นแมงอะไรอ่ะนี่ เป็นอย่างนี้นะ เรื่อยๆมันเป็นขี้เหล้าไปแล้ว
ไม่เป็นหนอนหรือเปล่า
แม่มันเป็นหนอน
อ๋อ
เสี้ยนดินเจาะ เสี้ยนดิน
มันจะเป็นผีเสื้อไหม
บ่ เสี้ยนดิน เอ้า มาอย่างเดียวก็เก็บได้ ได้มาแล้วก็ ประมาณนั้นล่ะ โอเคป่ะ
โอเคครับ ลุงเขียวอยากกินกาแฟสดตอนนี้มีขายไหม
กินกาแฟสด ต้อง ไม่มีนะ
ไม่มีเนาะ
นอกจากสั่งเอา
มีตอนนี้มีแก๊ปมีอะไรมาส่งแพนด้าไหม
ไม่มีแก๊ปมีแต่ ซุ่มทรงของเขาอย่างเคอรี่
อ๋อเคอรี่เนาะ
แก๊ปไม่มีนะวันนี้ออกจากบ้าน ดูที่
ลุงชัยแกเดินไปไหนลุงชัย
หางเขื่อนลำปาวนะ
หางเลยเหรอครับ
แมน หางเขื่อนลำปาว เพราะใหญ่ไซคงจะไม่เคยเห็น
ไม่เคยไม่เคย
ฮะ
อืม เนี่ย
มันแก้วสีม่วง เก็บมันเสร็จก็เผามันกินที่ไร่มันเลยนะคะ มาชิมดูซิหวานหรือเปล่า หอมค่ะ แซ่บอีหลีนะจ้าพี่น้อง กินมันชมวิวค่ะ เอียงแล้วค่ะ เอียง พอแล้วค่ะ ครั้งแรกนะคะ ทางนี้มีสีส้มด้วยนะ สีเหลือง
อ๋อคนละพัน
มีมันแครอทด้วยนะคะ มันทางนี้สวยมากเลยค่ะ ไม่มีแมงไม่มีอะไรเลย สวยค่ะสวย
สวยครับครับ โอ้ยยังบ่ย่อยอยู่
ยังไม่ย่อย ม่วงกับอิ่ม
ไม่เก็บของเลยไม่เดี๋ยว
เก็บออกจาก
มันมีตาบ่รถกันเลย นี่ทั้งตารถตาคน นี่ไหนที่เหยียบใช่ปะ มาพอไม่งับสับว่าจะเอาเดี๋ยว
มาเห็นยัง โอ้ยจะไป มันคือกัน เสียหยาเพิ่นไปหูอยู่ดอกจะเว้าอีหลีเป้า
เอาน้ำแน่นี่
โอ้ยจะไปอยากสั่งภาพไม่เพื่อนอะไรก็ได้
เขาให้แล้วเขาเล่า
โอ้ยเจ้าเป็นคนมากล้องขนาดนั้นเลยเหมือนกันโอ้โหเรื่องเดียวโดนนะ
อี
การเจ้านี่ มากล้องสิ เก็บเยอะเก็บง่ายง่ายหลาย
โอ้ ใหญ่มากค่ะลูกนี้ ยังไม่พอนะคะลุงจันเขียวยังไม่พอ ยังจะเอาอีก ลุงจันเขียวยังจะเอาอีกค่ะ ใช่ เพิ่นว่ามันหลายเพิ่นว่ามันหลายมันหัวใหญ่นะคะเพิ่นออนซอน เพิ่นก็ไถอีก
ไอ้โจ๊กเอาถุงปุ๋ยมาเนี่ย
บอกว่า
สีชมพูโอ้ยลูก
ถุงขาด
ไว้เลยให้คนเหลืองจัดการเลย
ถุงขาดจ้า
มันยังเอาไปหาบอกม่วงเก๋
<laughs>
เดี๋ยวว่ามันเกี่ยวไปบ่ ว่างเก็บเลย ไม่ทราบไม่เก็บมันคืออยู่บ่อนบ่แม่นเฮาบ่เก็บของไว้เพิ่นมาเอา
มาแล้ว ตอนนี้เราก็เก็บมันเทศสีม่วงเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บเอาแค่นี้พอค่ะเอาไปกินแค่นี้พอ เหนื่อยแล้วจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ